เจ้ายังกล้ากลับมาอีก ข้าต้องการชีวิตเจ้า นี่
จะฆ่าจะแกงอยู่ที่เสด็จพ่อตัดสินไม่ใช่เจ้า ปล่อยเขาเข้าไป
องค์ชายใหญ่ นี่หมายความว่ายังไง
ข้าพูดเจ้าไม่เข้าใจเหรอ ใส่หัวไป
นี่
ขอบคุณพี่ใหญ่
ข้าทำเพื่อฐานฐาน บอกข้ามา ตอนนี้นางอยู่ที่ไหน ข้าจะขอร้องต่อเสด็จพ่อให้
ไม่ต้องแล้วพี่ใหญ่ ข้ากลับมาเพื่อจบเรื่องทั้งหมดนี้ นางไม่เหมาะกับแดนสนธยาให้นางไปจากการแข่งแย่งไปอยู่โลกที่งดงามที่สุดเถอะ
นี่เจ้า
ลูกคำนับเสด็จพ่อ เสด็จพ่อ ใครทำคนนั้นต้องรับผิดชอบขอเสด็จพ่อปล่อยทหารใต้บัญชาลูกด้วย
แม่เจ้ามีชาติกำเนิดเป็นทาสคนบาป ข้าส่งเสริมเจ้าให้ตำแหน่งหน่วยลาดตระเวน หลังสงครามแดนดึกดำบรรพ์ข้าเห็นเจ้าสำคัญมากขึ้นแต่เจ้าตอบแทนข้าอย่างนี้เหรอ
เสด็จพ่อ ท่านองค์อาจเกรียงไกร ย่อมไม่เข้าใจความลำบากของพวกเรา ข้าขอเพียงทุ่มเทให้คนที่เป็นห่วงปลอดภัย ก็ถือว่าโชคดีที่สุดแล้ว
ฐานฐาน เจ้ากลับมาแล้วให้ก็ห้ามทำร้ายฐานฐานของข้าถอยไปให้หมด ฐาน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 
ขอบคุณองค์ชายใหญ่
เดี๋ยว เจ้าจะไปไหน เฉาเฟิงทำผิดมีโทษตายห้ามบุกไปตำหนักเฝินเยวนเด็ดขาด ไปข้าจะพาเจ้าไปที่พักข้ามีข้าอยู่เสด็จพ่อจะต้องไม่ฆ่าเจ้า
ข้ามาครั้งนี้เพื่อมาช่วยเฉาเฟิง
เจ้า ฐานฐาน
ตำหนักเฝินเย
ฐานฐาน ฐานฐาน
หลีกวงเย่ฐาน
ฮะฐานฐาน เจ้ามีคนกลับมา
ท่านไม่ควรทอดทิ้งข้า
ยังกล้ากลับมาอีก
เสด็จพ่ออย่าทรงกลิ้ว ฐานฐานนางเพียงแค่หลงลูกไปชั่วขณะการตายของน้องรองไม่เกี่ยวข้องอะไรกับนางเลยขอเสด็จพ่อเมตตาด้วย
ลุ่มหลงอะไรกัน เย่ถานมีความสัมพันธ์กับเฉาเฟิงมานานแล้ว เป็นกลุ่มเดียวกันสมควรตาย
หากเสด็จพ่อจะฆ่าฐานฐานให้ได้ก็ฆ่าลูกไปพร้อมกันเถอะ
เจ้า
จอมราชัน คนที่ฆ่าติ่งหวินไม่ใช่พวกเราแต่เป็นเสวียนซางเสินจิน สมคบคิดกับเผ่าเทพอะไรไร้สาระสิ้นดี หากเฉาเฟิงผิดจริง ก็ผิดที่ไม่ควรล่วงเกินราชินีไม่ควรแข่งแย่งกับพี่น้อง แต่ใครกันแน่ที่ให้โอรสแดนสนธยาแย่งบัลลังก์กันเองและใครที่ออกคำสั่ง ข้าเทพเสินจินจะได้เป็นจอมราชัน
เจ้าจะบอกว่าข้าทำให้หวินเอ๋อต้องตายเหรอ
ถูกต้อง
เจ้าฐานฐาน
ฐานฐาน
จอมราชัน ตอนที่ท่านตำหนิตีเฉาเฟิงสังเกตได้หรือไม่ว่าตบะในตัวเขาสูญสิ้นหมดแล้วตอนที่ท่านนั่งบัลลังก์แดนสนธยาเคยทราบหรือไม่ว่าพระสนมเสี่ยวเฟยถูกราชินีทำร้ายเกือบเอาชีวิตไม่รอด จอมราชัน ท่านองอาจสีโลกห้าวหาญเด็ดเดี่ยว มีแต่เรื่องการเป็นจอมราชันที่ไม่เด็ดขาดถึงทำให้เกิดการนองเลือดเช่นนี้ บัดนี้ติ่งหวินตายแล้วเฉาเฟิงก็บาดเจ็บสาหัสหากท่านยังไม่ยอมวางมือยังให้ราชินียุยงสร้างปัญหาต่อไปแดนสนธยาจะไม่มีวันสงบสุข
ปากดีนะ พวกเจ้าสมคบคิดกับเศร้าเตียนโยชินถึงทำให้วินเอ๋อต้องตายยังจะโยนความผิดมาใส่ข้า จอมราชัน ท่านเคยรับปากข้า จะฆ่าเฉาเฟิงเย่ฐานคืนความเป็นธรรมให้วินเอ๋อ
จอมราชัน เสือร้ายไม่กินลูกตัวเอง หลายปีมานี้ ท่านไม่มีความสัมพันธ์พ่อลูกต่อเฉาเฟิงบ้างเลยเหรอ ท่านยังจำสงครามที่แดนดึกดำบรรพ์ว่าใครกันที่เสี่ยงชีวิตช่วยท่านออกมา